สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมในแบบอะไรก็ไม่รู้นะเออผมไปดูชื่อมานะครับผม อ่ามันเป็นแบบของเออคนต่างชาตินะครับผมเขาทำลง TikTok นะครับผม แต่แบบนี้มันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะ ผมเหมือนผมเคยหลงเข้าไปเล่นอยู่นะ โอเคเราจะเป็นเขาวงกต อืมไปทางนี้ โอ้โห อย่างเยอะเลย เสียง เสียงเดินนี่แบบโคตรดัง เสียงดังมากเลยนะครับทุกคน ว้าว เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงดังตุบ โอเค ทางมันจะซับซ้อนไปไหนวะเนี่ย โอเคเราเลี้ยวซ้ายแล้วกันอุ้ย ผมเจอคนครับทุกคน อ้าว เราตามเพื่อนไปดีกว่า เผื่อเพื่อนรู้ทาง นี่อะไรวะ เสียงอะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไรวะเชี่ยโคตรดังอ่ะ เสียงอะไรวะ ลำโพงอ้าวเพื่อนออก เอ้ยอะไรวะโคตรน่ากลัวเลย ไม่ได้ตามผมมานะ ไปดีกว่า โอ้ยไอ้ชาย โอเค มันพิมพ์อะไรกันนะ ครอม อะไรอะซีทูโคอ๋อมันบอกอ๋อมีโคด้วย เสียงอะไรวะ โอเคเราเลี้ยวขวาแล้วกัน อ่ะมีคนตาย มีคนตายแถวนี้นะทุกคน มีคนตายแถวนี้ เสียงมันอยู่ใกล้มากเลย มีเสียงเพลงด้วยใครมาตีกลองอะไรแถวนี้วะ ไปดีกว่า เอ๊ะเหมือนว่าเราวนมาทางเดิมมันเนี่ย ไม่รู้นะ น่าจะทางเดิม เอาโดนตามมาเนี่ย เออรู้ไม่ตามอ่ะ โอเคช่างมันเถอะอุ้ยเชี่ย ตกใจหมดเลย โอ้โหมันหายไปไหนแล้วเนี่ย โอเค โอเคเอ้ยเดี๋ยวเรามาทางเดิมหรือเปล่า โอเคนะโอเคนะโอเคนะ โอเคตอนนี้เราอยู่กันสองคนนะ เหมือนว่าเราไม่สามารถซูมซูมออกได้นะเหมือนมันล็อกไว้มุมมองแบบเนี้ย อะไรมีคนแอดผมมา แล้วใครวะ เออ เลื่อนอะ แบบน่ากลัวว่ะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยเจอเพื่อนหน่อยทุกคน เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เข้าไปหาเพื่อนนี่ อืม ว่าไงหนุ่ม อืม ทำไมทางเหมือนเดิมจังวะเหมือนเรากลับมาที่เดิมนะ โอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเราลองเลี้ยวเข้านี้กันนะ เอามีขวาซ้ายเขาบอก เสียงอะไรวะ อุ้ยเชี่ย ตกใจหมดเลย ดูหน้าดิอ่าเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีขวาดีซ้ายร้ายขวาร้ายซ้ายดีขวาดี ซ้ายร้ายโอเคเราไปขวา ตกใจหมดเลย ไอ้เชี่ย โอ้ยเพื่อนไม่ตามโอเคช่างมันเถอะ โอเค แค่อยู่คนเดียวนะครับผม แม่ตัวเมื่อกี้มันเพิ่งเข้ามาตกใจหมดเลย โอ้โหอุ้ยเราเจอกันอีกแล้ว แล้ว <laughs> เราเจอกันอีกแล้วจอจ้อย โอเคผมจะตามไอ้หน้า ไอ้หน้าตาน่ากลัวไปนะ ไอ้นั่นอะไรนะที่มันจัดคอนเสิร์ต ไอ้ที่มันร้องอาชิมิจะปุดอาชิมิจะปิด ทำไมเดินเร็วจังวะ อุ้ยเสียงอะไรวะ ใครมาตบอะไร ใครมาตบอะไรวะใครมาตบอะไรวะ ปิดปิดปิด หายโคตรไว เลี้ยวขวาไม่น่าเอ้ยเลี้ยวซ้ายไม่น่าเป็นไม่ได้ โอ้โห ทางนี้ไม่เป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยนะ โอเค เหมือนเรากลับมาที่เดิมนะ อ๋อเดี๋ยวนะ อืม ทำไมแบบนี้มันเครียดจังวะ แป๊บนึงขอลดเสียงเพลงก่อน เพลงค่อนข้างที่จะดัง อ๋อ โอเคปรับให้เป็น ไม่เพื่อความ เพื่อความพวกความว่องไวเฮ้ยแมว